มาเมื่อกี้ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง แล้วก็ลอง หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ มา หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้า แม่งต้องมีสักเวอร์ชันที่ดีโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
ปักปะน่ะ
ตัวอะไรอ่ะมีขี้มูกด้วยอ่ะฮะ
ปักปะน่ะเกอ ปักปะเนี่ย
ไม่
ยิง ยิง
ยิง ยิง
น้องนี่น่ากลัวมาก
ตาย
ตาย ย่าซอมบี้ไม่เดินวะเกอร์
ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้แล้วกัน
ปักปะเนี่ย
มันมันคงเป็นจุดที่แมวจริงๆอ่ะแซวว่าแถวนี้อะไรเยอะไปหมดชัวร์โอ้เดินแล้วอ่อยมันเดินแล้วมันเร็วแล้วมันเร็วแล้วมัน speed boost แล้ว
เคเค
อย่าเอาอะไรกับ Minecraft มาก แล้วก็เริ่มช้าลง มันจะเร็วมันจะคิดมันมันคิดจะเร็วมันก็เร็วมันคิดจะช้าก็ช้าเอาดิ
ไปไม้ขาแทน งั้นเราไปไม้ขาแทนไม้ขา
โอ้ยเนี่ยไปอันนี้ช้า
เคเค
อะไรนักหนาเนี้ย
นี่ต้องยิงหน้าหมันไส้
ตุ๊กตรงหน้าจบเสร็จโอ้
เปี้ยง
เนี่ยจากมันเนี่ยไอตัวไอตัวเมื่อกี้มันเกิดจากหลุมเนี่ย
ซอมบี้อยู่ด้วยในหลุม
แปะ อืม ไหนดูดิมีอะไรอีกมีอะไรมีอะไรมีอะไร ตรงนี้มีอะไร
แล้วครูหากินน้ำ
ตรงนี้ออกไปไหน ออกไปไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้ถนน ว้าว ตรงนี้สงสัยน่าจะเป็นภารกิจต่อไป
ไหนฮะ
เออ ไม่รู้อะตรงถนนมันมี อะไรบล็อกเอ่อมีซากปรักหักพังเต็มเลยไอ้ What the อะไรเนี่ย
เออ มาวิ่งกันใหม่ฮะจังหวะนี้วิ่งสี่คูณร้อยอ่า
อื ม สนุกอีกแล้ว ที่ว่าเริ่มฝนตกแล้วปึ๊บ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  นะฮะช่วงนี้อากาศเดี๋ยวฝนก็ตก อากาศฤดูร้อนเสร็จปุ๊บฝนเริ่มตกเลยทันทีออยลองไปด้านเราลองไปด้านขวาดีว่ามันพาไปไหน
นี่ที่บ้านเกิดฝนตกเหรอฮะ
ตกฮะ
ที่บ้านผมไม่มีฝนฮะไม่มีแดดด้วย
ก็มันกลางคืนจะมีแดดได้ไง
<laughs>
เอ้ยออยไอตัวนั้นออกมาอีกแล้ว ไอตัวนั้นอะ
ไหนยิง
ไอตัวนั้นอะ
ยิง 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 ยิง
มันทำ ไอ texture pack นี้มันทำเสาไฟฟ้ายังไง
ยิง
ลองมันยิงมา มันน่าจะแรงสุดๆมันตายไปแล้ว
ยิง
ออยข้ามไปเลย
ยิง
วิ่งไปเลยวิ่ง
ยิง
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยนี่ไงเครื่องปั่นไฟอยู่เนี่ย
ไอ
ก็เนี่ยแสงอยู่เนี่ย
ปั่นไฟ โอ้เต็มเลย
อ๋อ
โอ้ shit รับรู้ไว้ว่าการแหลกเป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
วิ่ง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 หนีเอาตัวรอดอ่า Pigman ด้วยก็มี Pigman ด้วย Pigman
อยู่ข้างนอกก็เหรอ
โอ้ shit โอ้ Pigman ตีแรงมาก shit shit โอ้ขี้ขี้
ขี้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 
โอเค ซอมบี้เต็มเลยไม่นานก็คงตายโอเค
ครี่
เค
ขี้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 แบงซีแบงซี
เค เออว่าแล้ว ก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์
ฮะ
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วฮะ
เนี่ยตอนนี้มันได้อยู่
เซิร์ฟเวอร์เก่าจะดูดีกว่านิดนึงด้วยนะฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
เออดูดีมีออร่าขึ้นมานิดนึง
และที่เอฟเมื่อกี้มันมันเหมือนเป็นบั๊ก Minecraft อะไรไม่รู้อะที่เขาก็ พูดอยู่
ว่าอย่าง
เหมือนแบบบั๊กแบบอยู่ดีๆซอมบี้เดินเร็วอะไรประมาณเนี้ย มีอยู่ใน YouTube
แต่เราเราคิดไม่คิดว่าคือบั๊กนะมันคือแหลก <laughs>
อืม
เจอพบเจอได้บ่อยในฮอนฮะ
อ๋อแบบนี้เลยใช่ไหม
อันแหลก ได้คืออยู่ดีก็เดินเร็วว้าช
ว้าร์ปมาเลย
สตาร์เตอร์เอกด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 กริบกริบโอ้
เออแล้วก็บ้านหลังนี้มันมันเข้าได้ด้วยนะ
กริบ ตีแรงมากโอ้โห
Starter A มีกี่ปุ่มอะ
ปุ่มเดียว
ออยลองเข้าจะเข้าไปในห้องนี้ไหม เดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านนี้ดิ มันคงไม่
ไหน
เนี่ย มา ฮัลโหล อย่างเงียบเด้ โอเค อ๋อนี่ไง starter B อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวออยกด starter B นะ เดี๋ยวเราจะกด starter A โอ้ฝนตกอีก หนึ่งสองสามบรึบ โอ้โหเว้ยว้าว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  มันมาจากไหนไม่รู้อะแล้วฝนตกด้วย อ่าออยจัดไปจัดไป
โอเคฮะ
วิ่งมาวิ่งมา
กดใหม่ฮะ ก็กดใหม่ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
กดใหม่ไม่ใช่ฮะจาร์เตอร์บี
อ้าวไม่ไม่ เมื่อกี้ไม่ตายเหรอ
ตายฮะ
หนึ่ง
วิ่งใหม่แล้วอันนึงมาหนึ่งหนึ่ง
เห็นแล้วมีอยู่ข้างในตัว
ตีฮิตแมนแบบ
หนึ่ง
โอเคหนึ่ง
สองสาม อีกครั้งหนึ่งโอ้โห
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มันมาแล้ว
โอ้ พร้อมไหม
พร้อมยัง
ไม่พร้อมว่ะ
หนึ่ง อ้าว เธอหายไปไหน
<laughs> ตายไง
ไม
ตายไง
่
วิ่งเก็บของแบบตึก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  เราอยากเจอ เอ็น พี ซี มากเลยจะซื้อเนื้อเยอะๆเลย
เอาแล้วบอก
หนึ่งสองสาม เย้ไปก็อู้
โอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตายเรียบร้อยโรงเรียนจีน
ดึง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 โคตรชอบอะเวลามันสตาร์ทอะใช่ป่ะ อ้าว
ไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้
ดึงดึงเราไม่รู้เราได้ยินออยทำไมมีอยู่ข้างในด้วยออยตายเปล่า
ตายสิ
ก็ว่าดิ ข้างในมันยังมี monster อยู่เต็มเลย
อ้าว
ในนี้มีกล่องพยาบาลอยู่มีกระสุนแล้วก็มีปืน
หมดทางไป
สี่ถึงสิบเจ็ด
นี่เปล่าเกิด
ฮะ เรามี
ใช่ไปทางไหนต่อ
ก็คงไปอีกด้านหนึ่งอะที่เราตายกันอะ ก็อันเนี้ยเราซ่อมเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ป่ะล่ะ
ได้
อ่าฮะเอ้ยอ๋อยไปไปไปไอ้ด้านลองตรงไปดิน่ะตรงไปข้างหน้านั้นอะ อ่าในในในนี้มีอะไร
จึบจึบจึบ บ้าน ว้าว
<laughs> โอ้แรงมากมันแรงมาก มันแรงมากนะฮะ
เออเอาแก๊สโซฮอล์เปล่า
เต็มถัง
จัดไป มีปืนอันหนึ่งหยิบเลยก็
สี่เรามีแล้วมีแล้วสี่เนี่ยเรามีแล้วเอาเอาเลย
กัน เอาแก๊สบอกก็
ไม่เอา ป่ะป่ะป่ะ
อะไรอะ แอมมอลด้วยอะไรอะเก็
หืม
เมดิเบิล แอนนิเบิลคืออะไรเก็บ
ไหนแฮนนิบอล
อุ้ยไฟตก
ได้ feeling ของเกมเลย
สักครู่นะฮะไฟตก
ได้ได้ feeling เกมเลย
ดิวลิ่งเกมไม่ว่างฮะครัวเครื่องพัง <laughs> มี ยู พี เอส อ่ะไป
มาดูด้านนี้ดิว่ามีอะไร สองแมปสองแมปรู้ออย
ถนนฮะ ถนนแล้วก็กำแพง
พื้นมันเป็นอย่างงี้มันมันต้องมีตัว ตัว ตัว อะไรสัก
ตัวแมวเหมียว ไปไม่ได้ใช่ปะ
อ่า
อย่าลืมขอตังค์
ตัน
ขอสักสองบาทแล้วกัน
ดูมันเล่น
ห้าสิบตังค์ด้วย
อืม อ่าทางนี้ตัน
เฮ้ยเคร
จะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาทางด้านซ้ายก็เหมือนมีถ้ำ เอาไปด้านขวาแล้วกัน
ไหน
ไปด้านขวา มีร่มปะเนี่ยกลางหน่อยดิเปียกหมดแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้
อืม พอไม่มีซอมบี้ปุ๊บ กลายเป็นเมืองร้างเงียบสงบสงัด มีของกินไหม มีอยู่
ไม่มี
อยากเอ้ย
โอ้ยชิคเกอร์
มันยังไม่หมด
กริปพูดถึงเกอร์พูดถึงมันก็มากริป
เอ้ย เฮ้ยออยแต่แต่พอพอฆ่าพวกซอมบี้หมด
โอเคตายแล้ว
ลื่นเลยนะ
เลื่อนหมดเด็ก
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ย
มาแล้วมันมาแล้วพูดถึงก็มา
คือเนี่ย มันแสดงว่ามันแหลกเพราะ monster จริงๆอะ
ใช่มันเยอะมาก
แต่เมื่อกี้มันแหลกมากอะตอนนี้ลื่นเลยอะ
แต่เมื่อกี้สปาวเยอะแบบมันกว้างนี่
เออ เนี่ยลื่นจริงๆนะฮะ
อ้าว
ออยลองเข้าไปดูข้างในตรงนั้นข้างในไม่มีอะไรแล้วใช่ป่ะเออ
ไป
โอ้โหนี่ไงคือมันเกิดทีมันแบบรวมตัวกันแบบรึดเลยอะ ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมมันเซิร์ฟเมื่อกี้ถึงเกือบเดี้ยงนะฮะ
ก็คือเดี้ยงไปแล้วฮะ
เปลี่ยนเวอร์ชันไปตั้งหลายรอบนะ โอเคตรงนี้มีอะไรไหมฝนแม่งตกทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงเลยอะ feeling ได้เลยอะ
แต่ว่าเราไม่ตกนะฮะ
feeling แม่งได้เลยตอนเนี้ยอุ้ยน้ำลายกระเด็น
Feeling, feeling, feeling.
มัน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  อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย อ่าไปข้างหน้าข้างหน้านั้นมันอ่ามีซอมบี้ พี่บี้
พี่พี่ค่ะ
พี่บี้ ทำไมใจฉันเป็นแบบนี้ฉันรอเธอก็มีอาการใช่ไหม
ไม่ใช่
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะหลากหลาก
เกอข้างหลังเกอข้างหลังเกอหลังเกอ
เออเนี่ยออยลองเนี่ยออยลองปีนขึ้นมาดูตรงนี้ดูดิ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ยออยดูดิ
ไหน
มันเปิดแล้วว่าทางอ่ะ
เออเออเออเกอร์ครับไฟตกอ่ะ
คอมใช่ป่ะ
ได้ทั้งบ้านเลยฮะ ตราบใดที่ มันยังไม่ตุ้มก็เล่นต่อไปแล้วกัน
ยังไม่ดับ มันมาแล้ว
ลูกกระสุนมันจะหมดแล้วฮะ
พอ พอสตาร์ทเครื่องปั่นไฟเสร็จปุ๊บมันก็ว้าว
ปั่นเผื่อบ้านผมด้วยนะ
เออไปซื้อ ยู พี เอส ด้วยปะ
โอ้ชิตโอ้จะหมดหลอดลมหายใจ
ออยถ้ามัน
เกอร์ไฮ
ฮะ แหลกแหลกแหลก
เออ
ออยถ้ามันแหลกแบบเนี้ยออยข้างหน้าออยคิดได้เลยว่ามันจะต้องไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะฮะจังหวะนี้
จะลงไหม
ได้ฮะ
ออยจะลงหรือออยจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะมันล็อก
งั้นก็ลง งั้นก็ลง
มันคือชาวร็อก
ลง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  ข้างบน
มันคืออะไร
ข้างบน อ่ะ
โอ้ชิตโอ้ โหเกิดไกลอ่ะ
ที พี ที พี ที พี
ปีปีก
จี บี อ่ะออยอยู่ข้างบนนะเราจะลองโยกดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่ะฮะ ตกใหม่ฮะเกอร์
ก็ก็ก็ไม่ต้องโยกแล้ว
โอ้ยไฟตกอีกแล้วฮะเกอร์
อ๋อมาแล้วลุยเอ็งอู้ทำไมทำไมหน้ามันเป็นฟองน้ำเลย
สักครู่ฮะเกอร์ฝนตกอ่ะ
หน้าหน้า ตกดิ ได้ยินเสียงเหรอ
ไม่บ้านผมไม่ตกฮะ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ไม่ไม่บ้านผมไม่ตกฮะหาคุณแม่
อ๋อ โยกไหม
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ไฟตกหนักมากเกอร์
เกิดอะไรขึ้น
มาจดแล้ว
ฮะ
มาจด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 
Password error เอ็ม ซี เอฟอาร์
ฮะ เออได้ยินเออเลิกงง
เอ็ม ซี เอฟ อาร์ Minecraft Friday และสวิตช์นี้ออโยกไปแล้วยัง
ยัง
โยกเลย
ประตูไม่เปิดอ่ะ
โยกใหม่ดิ
รองเท้าเพชรรองเท้าเพชร
อ่าแมว ทำไงมันไม่เปิด เอ๊ะเดี๋ยวตอนตอนแรกมันยกขึ้นหรือยกลงอ่ะ
ยกลง
งั้นเราต้องยกขึ้นใช่ไหม เอามา reuse ต้องยกขึ้นยกลงอ่ะ
โอ้เกอร์มาทางนี้มา
โอเค รู้เรื่องนะฮะ อ๋อนี่ไงด้านนี้ไงนี่ไงประตูเปิดแล้ว
ได้ mission ที่หก
mission ที่หก
grab
grab mission หก พิมพ์คำสั่งเข้าไปพิมพ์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 หรอเล่นเออ
ทักไหมฮะ
อะไรอย่างไม่ทันรับ mission เลย Mission ที่หกนะฮะ คุ้มกันให้ด้วยเพรีส mission ที่หกมีอยู่ว่าอ้าว mission หก it seems like Rick is waiting for you เหมือนตอนนี้ Rick มันกำลังรอเราอยู่ at power plant. It's time for your team to secure the nuclear core hack station ต้องไป hack station ด้วย hack สถานี Help Rick overdrive the network แล้วก็ช่วยไอ้ Rick จัดการ network เอ้ยนั่นไงเรามีแฟลชไดรฟ์อยู่อะน่าจะได้เลย แล้วก็ช่วยอะไรไม่รู้ ไป
ไป
กล่อง มีดาบ ดีดีดีเอาดาบเอาดาบ
ก็อันเดิมไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ก็อย่างน้อยก็
ช้าง
ใช้ได้อะโอ้ยจะตาย จะตายแล้วไม่มีของกินเลย เพื่อนมา เพื่อนมา ไม่ต้องละ ไม่ต้องกินข้าวแล้วจริงๆโอ้มาเกิดไกลเลย
ไหน ทีพีมา
ทีพีทีพี
ลิลี่ทีพีมาเร็วๆ ก่อนจะตายก่อนจะตายก่อนจะตาย
ทีพี ทักเกอร์ซาซา ทักเกอร์ซาซาเอสเอสเวลารีบๆแล้วมือมัน อ่าฮะ <laughs> โผล่มาแต่
ก่อนฉันจะตาย
เติมเติมเติม เติมเติมเติม แอ๊ดปุ่มแอ๊ดปุ่ม
ไอ้ยะ
คนละตัว หลังๆมันเริ่มเป็นอีตัวทองเนี่ย
มันแรงฮะมันแรงแท้
มันแรง
สักครู่ครับเกลอ
นี่ไง insert flash drive แล้วจะใส่ flash drive ลงไปไงเนี่ย แป๊บนึงนะฮะ Security Computer สามจุดหนึ่ง insert ยู เอส บี flash drive แล้วตรูจะ insert flash drive ลงไปยังไง ว้า
ก็โยนลงไปเลยฮะ
เฮ้ย นี่ไง ไป จะเอาออกทำไมลูก
นาน
มันคงเป็นสายของเอ้ย ข้างหน้า เอ๊ะ มีมุม เพลงมันแบบ นะ เฮ้ย ออยห้องนี้ Danger keep out Listen area เฉพาะคนนั้นเท่านั้น
ไหนอะ อาเกอร์หยิบแก๊สอาเกอร์หยิบแก๊ส
ถังแก๊สเลื่อยไฟฟ้า ออยเอาหมวกไป
อันน็อก
อ่า เพลงนี่แบบนะ
น็อกมาก เออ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 โอ้โหเพลงนี้เออเออ
ตัดสายมาเลยหมันไส้ ออยตัดสายมาเลยหมันไส้
ตัดได้เลยเหรอ
ก็ใช้ดาบตัด เมื่อกี้เพลงมันพูดว่า compile
เออ ได้ยินเสียงขนโนด้วย
ไม่สายโดนตัดไง เป็นเสียงเงี้ยแหละ แล้วเราเข้ามาทำเพื่ออะไรเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้หรือว่าแค่มาเอาของหรือเปล่าไม่รู้ เอาแฟลชไดรฟ์ออกเลยเอาแฟลชไดรฟ์ออก ออยยึดเลยเหรอ
ปิดเลย
แฟลชไดรฟ์อยู่ที่ออยใช่ไหม
อ่ะโยนให้
โอเคแฟลชไดรฟ์มานี่แล้วโหลดเพลง เอ็ม พี สาม ไม่เต็มเลย
ได้จัดไป
เฮ้ยโรงงานนิวเคลียร์นี่
เราตำรวจนะ
นี่มันโรงงานนิวเคลียร์นี่
แล้วโอเคลียร์ล่ะ
ฮะ โอเคลียร์ก็หาซื้อตามร้าน
แล้วโอเคลียร์
เก่าได้ทั่วไปเอ้ย
เอื้อ ตกแล้ว
ใช่
มันตกแล้วฮะที่บ้าน
ฮะ เป็นคำตอบว่าเราต้องเดินนั้นเนี่ย
เป็นคำตอบว่าเราเดินผิดทางแล้วก็
หืม
ต้องหันหลังเดิน
เดินผิดทางเหรอ
ตั้ง
เย้ เฮ้เฮ้ เด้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 ดันตันตันตัน ตาลุงตาลุงตาลุง
เออเออ
ทำไมไม่นุ่งกางเกง
เออ
อะไรมันห้อยต้องเต้งอยู่ในกังกัง
เออ เออ เออ
กังกัง
เออเออ
ตาลุงตาลุงตาลุงทำไมไม่นุ่งกางเกง
เออ เอ
อะไรมันห้อยต้องเต้งอย่างยำจำจำ
เออเออเออ
อะไรมันห้อยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เกือบไปไหนอะ
อ๋อนึกว่าขึ้นได้
มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
คือเราเป็นพวกที่ชอบ <laughs> เลาะ
เหรอ
ตะลึงตะลึงอยากอยากหา เอ็น พี ซี มากเลยอ่ะพี่จอนจอนอยู่ไหนอ่ะ
จอน
จอนจอนจอน
จอน
จอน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 
จอน Can you hear me?
No
Oh yeah. Bucky the good go.
ปลดล็อกอะไรอ่ะ
และจอ Happy Unlock แต่ตู้ออกไม่ได้
<laughs>
ก็ เอาหนูกลับไปที
ได้ยัง ไม่เปิดเหรอ
เปิดตู้เปิดตู้